เส้นงามๆ พี่น้อง เส้นใหญ่
ใหญ่ยาว
มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน
เป็นไงอะ เขาก็เบิ่งไป
เส้นหมูยอ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดจุผู้จุคน มื้อนี้มาพบกับช่องสาวในพาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมากิน
มื้อนี้พ่อมากินหยัง
ตำเส้นหมูยอพี่น้อง เนี่ย เส้นงามๆ พี่น้อง เส้นใหญ่
ใหญ่ยาว
มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ผักเฮาก็มีผักบุ้งเนาะ กับผักชี
ผักชีสองอย่างนี่ล่ะ
แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ มาลงมือเลย
แซ่บ
รสชาติแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง
เอาบ่ เอา
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ
ตำเส้นหมูยอ
เลิกการเลิกงานคือเก่าพี่น้อง อัดคลิปนำ ไลฟ์สดนำ
คือแม่บ่มีข้าวเด้อ มีแต่หมูยออย่างเดียว
บรรยากาศคือเก่า เลิกการเลิกงานพี่น้องเอ้ย
เน็ตเจ้าได้อยู่บ่
เน็ตช้าเนาะ เออ เน็ตช้าว่ะ
มันแม่นใช้เน็ตสมัครบ่ เออ ตกล้างเจ้าเด้อ มีแต่ขี้ดินนะอีพ่อ
ติดบ่
เป็นไงอะ เน็ตช้าป่ะ บ่มีนั่นเลย เขาก็เบิ่งไปตามเสียงมันดัง
แซ่บได้พี่น้อง ตำเส้นเนี่ย เส้นหมูยอ เส้นมันเหมือนเส้นก๋วยจั๊บนะพี่น้อง เนาะ
ใช่
เส้นแบบใหญ่ๆ อะ
แม่น
แซ่บไหม
เอามาครอบหมู
ตำแบบเผ็ดๆ นะพี่น้องเบิ่ง
เผ็ดคัก
ผักชียังแซ่บ
แซ่บ ใส่หลายๆ มันแซ่บ เฮ้ย หมด
เบิ่งเส้นคักอีหลี เส้นแบบเหนียวนุ่มเลยอะ
ข้อยบ่เบิ่งหยัง ข้อยเบิ่งแต่พริกเนี่ย ข้อยย้านติดจ้ะ
ใจไวเนาะ
สีมันขาวอยู่ได้ปะ แซ่บแซ่บ โอ้โห
ผักก็บ่มีหลายนะ มีแต่ผักชีนี่แหละ กับผักบุ้ง
ผักหลายมันขม ว้าว <laughs> จุกคัก เผ็ดจัง
เผ็ดเนาะ เบิ่งพริกก็ฮู้แล้วพี่น้อง เผ็ด
พอบ่กินแล้วตอนเผ็ดก็คือกันหมูยอเส้น
กระเพาะขึ้นแล้วแหละ กินเผ็ดอันนี้
นี่เอาตัวนั้น เพราะเป็น
โอเค เนื้อส่วนไป
มา ไว้ให้เพิ่นกิน เจ้าแล้วค่อย แดงจึ่งกึ่งอยู่ แดงจึ่งกึ่งอยู่นี่ อยากแดงจึ่งกึ่ง ไปนานแล้วล่ะ ไม่ได้กินนะ เรายาก
เผ็ดมันซา
งามเด้อ บักพริกหนุ่ม พริกลาว <laughs> 10 บาทหมดเลย มาจักคนใส่
หมด
โต ตำสงสารคนกินนะเนาะ
หมดเลยบ่น่ะ
ยังอยู่
เหลือแต่เครื่องเทศกับน้ำปลาร้ากับพริกแดงแจ่ววายคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องสาวในพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
กราบสวัสดี สบายดี